สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์ให้แก่สาระแก่สาธุชนคนใจบุญที่จะเดินทางไปสถานลานบุญต่างๆเช่นวัดนี้นะครับวัดกมลธรรมารามนะตำบลซึ้งนะอำเภอขลุงนะจังหวัดจันทบุรีนะจะมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนผู้ใจบุญใช่ไหมน้องจิ๊บ
ค่ะแล้วก็วันที่ 9 นะคะ ก็จะมีงานพุทธาภิเษกนะคะปี
ครับ
2564 เดือนกุมภานะคะ
ใช่ครับ
และวันที่ 11 ถึงวันที่ 21 ก็จะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะและวันที่
ใช่ครับ
21 ก็จะเป็นงานวันที่ตัดหวาย
ใช่ครับผม
ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ชาวพุทธทุกท่านนะครับ จะมาอยากจะมาปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดกมลธรรมาราม
ครับผม ครับ
หรือว่าเรียกว่าวงเล็บทุ่งเสาธง
ครับผม
ตำบลซึ้งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ครับผม
ในวันที่ 9 ก็จะมีพิธี พุทธาภิเษ
ครับ
กอีกเครื่องรางของขลัง
ครับผม ครับผมครับ
แล้วจะเริ่มงาน
ครับผม
ในวันที่ 11และถึง
ที่ 11
21เนี่ย
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
2564
ใช่ครับ
ครับผม
ยังขาดแคลนอีกหลายอย่างทางเมนก็ทรุดโทรม
ครับผม
วัดของเรามันก็ยังไม่มีกำแพงวัดเลยแล้วก็ยังไม่ซุ้ม
ครับ
ประตูก็ยังไม่มี
ซุ้มประตูยังไม่มีครับผม พระติมาปิดทองเก้าวัดบุญกุศลไม่ไปไหนเนี่ยได้แก่พ่อแม่พี่น้องและสาธุชนคนใจบุญลูกหลานของท่านได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปเอาละครับเดี๋ยวเรา เชิญคณะกรรมการเข้าไปกราบหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่เข้าไป
เชิญครับ
ครับ
พร ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ทั้งหลายทุกๆท่าน อาตมาพระปลัดอำนวยสุทธจิตโต ปีนี้มีจัดงานปิดทอง ฉลองโบสถ์ผูกพัดเสมาวัดกมลธรรมรามทุ่งเสาธง ตำบลซึ่งอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี จะขอเชิญชวนญาติพี่น้องทุกท่านทั้งทั่วทั้ง หลายๆจังหวัดมาร่วม ปิดทองฉลองโบสถ์ผูกเสมาวัดกมลธรรมรามในวันที่ 20วันที่ 11 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 เพราะทางวัดยังต้องการจตุปัจจัยอีกมากมายหลายอย่าง ที่จะต้องมาทำการเป็นสังขรณ์สร้างและบูรณะวัดอีกสืบต่อไปเนื่องในโอกาสนี้อาตมาในตัวแทนของ ชาวบ้านวัดกมลธรรมรามและพระในวัดนี้ขอเชิญญาติโยมมากันและขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานตำแหน่งหน้าที่ขอให้มีความสุขความสมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการคนเราจะเจริญได้ก็อยู่ที่จิตใจจิตใจเรามีสติมีธรรมะมีศีลธรรมเพราะคนเราต้องมีศีลธรรมประจำใจโลกเราจะได้อยู่เจริญขึ้นเพราะคนเราถ้าขาดธรรมะขาดศีลธรรมไม่มีสติคอยควบคุมชีวิตก็ เดินไปในทางที่ผิดที่ไม่ควรเพราะฉะนั้นเราคนไทยนับถือศาสนาพุทธเราต้องควรสามัคคีปรองดองกันไว้เราอย่าลืมพ่อแม่เรามีพ่อแม่เราก็ต้อง นับถือบูชาคุณพ่อแม่ไว้เรามีพุทธศาสนาศาสนาเป็นที่ ชุบหล่อเลี้ยงจิตใจของเราว่านั่นขอให้ชาติโยมพี่น้องทุกคน เชิญมาร่วมงานปิดทองฉลองโบสถ์ผูกเสมาใน ครั้งนี้ณวัดกมลธรรมรามเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 11 ถึง 21 2564 ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเจริญพร
ครับแล้ววันนั้นก็มากราบพระเดชคุณหลวงพ่อพระอำนวยนะครับพระครูประหลัดนะครับอำนวยนะครับสุภจิตโตนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดแห่งวัดกมลธรรมารามแห่งนี้นะครับมีสาระประโยชน์มากมายนะครับโดยเฉพาะวัดกมลธรรมารามแห่งนี้ตำบลซึ้งนะครับอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับจะมีงานบุญในวันนั้นด้วยครับเอาละครับวันนี้เราสองคนก็ทำรายการมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็มากราบพระเดชคุณหลวงพ่อแล้วพระเดชคุณหลวงพ่อก็เล่าเหตุการณ์ว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะและอย่าลืมอย่าพลาดนะผู้ชมที่ชมรายการทีวีอยู่นะครับมาร่วมบุญกันนะครับเวลาหมดเวลาแล้ววันนี้ผมสองคน
กับลุงจิ๊บวาไรตี้นะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ